สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะรีวิวนะครับผมสำหรับอาหารสุนัขนะครับผมอาหารเด็กๆของเรานะครับผมก็คือ อาหารบาร์ฟนะครับ ก็ มีบาร์ฟอยู่สองถุงนะครับ ก็สีก็ไม่แตกต่างกันนะครับ อี พี นี้นะผมจะรีวิวนะครับ ข้อดีนะครับผมในการเลือกบาร์ฟนะครับผมให้เด็กๆนะครับ ว่าแบบไหนนะครับผมมันดีกว่ากันนะครับผมแบบไหนมัน มันมันไม่ดีนะครับผมมันมันก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะผมแต่ อ่าเอาง่ายๆแบบไหนที่ว่ามัน มันเนื้อเยอะมากกว่าครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ สำหรับถุงนี้กับถุงนี้นะฮะ ก็สีก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่ากำขึ้นมาดูนะครับผมอ่าผมขอกำถุงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถุงนี้นะครับผม เนี่ยลักษณะนะครับผมลักษณะนะครับผม ก็สามารถ ปั้นเป็นก้อนได้เลยนะครับผมแล้วก็ เหนียวนะครับผมเนี่ยเหนียวนะครับผมเนี่ยไม่ตกนะครับเนี่ยเนี่ยขนาดไม่ได้บีบนะครับไม่ได้ปั้นนะครับเนี่ย เหนียวนะครับเนี่ยเนี่ยเหนียวจะติดมือครับผมเหนียว นะฮะ แล้วก็แบบที่สองนะครับ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียนะครับ แบบนี้นะครับผมอ่าผม ผมไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะร่วงนะครับไม่ค่อยเหนียวนะครับ อ่า ร่วงนะครับผม ก็ทั้งสองแบบนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมเตรียมจานน้องหมาไว้แล้วนะครับ ทั้งสองแบบนี้นะครับผมถ้าไปซื้อที่ตลาดนะครับผมผมแนะนำนะครับผมผมแนะนำแบบแรกนะผมก็คือแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมมันจะ เนื้อมันจะเยอะครับนะครับผมเนื้อมันจะเยอะแล้วก็มันจะเหนียวนะผมข้อดีคือ อ่ามันสามารถอ่าดูได้เลยนะผมจากโครงไก่ที่ที่เราซื้อนะผมมันจะมันจะเหนียวครับผมมันจะเหนียวแล้วก็มันจะหนืดนะครับผมตัวนี้ก็คือเนื้อจะเยอะมากกว่าตัวนี้นะครับเนื้อจะเยอะมากกว่าตัวนี้นะฮะ ก็คืออ่าคุณภาพอาจจะ อ่าอาจจะแตกต่างกันเลยแหละครับผมเพราะว่าอันเนี้ยจะจะจะเนื้อจะเนื้อจะเยอะกว่านะ เนี่ยเนื้อจะเยอะกว่านะครับผมแล้วก็สามารถ บีบปั้นเป็นก้อนได้เลยนะผมเรามองด้วยตาเปล่าได้นะผมถ้าถ้ามอง จาก ตาเปล่าที่ไม่มองผ่านกล้องนะครับเนาะนี่เนื้อมันจะเยอะมากครับเนี่ยเนื้อแล้วก็เหนียวนะเนี่ยดูผมสั่นยังไม่ร่วงเลยครับผมอันนี้คือข้อดีนะครับผมของการเลือกบาร์ฟนะครับผมดูตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะ มันจะผมว่าเขาเน้นกระดูกเยอะเกินไปนะครับผม แบบโครงโครงที่เนื้อน้อยนะฮะแล้วเขามาปั่นนะครับผมเอามามาบดนะครับผมบดแล้วส่วนใหญ่ อ่า ส่วนใหญ่มันจะ ผมว่าแบบนี้มันจะเสียเร็วนะครับผมเสียเร็วมากกว่าตัวตัวที่เป็นเนื้อนะครับผมตัวที่เป็นเนื้อเนี่ยมันต่างกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมซื้อมาเปรียบเทียบนะครับผมตัวนี้ที่ผมดูคืออ่าเขาเขาบดจากโครงที่มันเนื้อน้อยนะครับผมกระดูกมันเยอะนะครับผมเนี่ยดูนะครับผมเนี่ย ไหลเลยนะครับ อันนี้การทอการทำละลายนี้คือเท่ากันนะครับเนี่ยผมผมแช่แช่ไว้นะครับเนี่ยอันนี้กระดูกจะเยอะนะครับจะจะเหลวเหลวเละๆนะครับผมเนี่ย จับแล้วมันจะออกสักๆนะครับออกสักๆนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ คุณภาพก็จะต่างกันอยู่นะครับผมในเรื่อง เรื่องเรื่องเนื้อนะครับเนาะ ก็เวลาไปซื้อก็ดูดีๆนะครับผมผมแนะนำแบบนี้นะครับเนี่ยผมแนะนำแบบนี้ เนี่ยครับผมแบบนี้เนี่ย เนี่ยขนาดจับแบบนี้มันยังไม่ร่วงเลยครับเนี่ย เนื้อมันเยอะครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยขนาดสั่นมันยังไม่ตกเลยครับ เนี่ยอันนี้ส่วนตัวนี้มัน ผมว่าโครงไก่เนื้อมันน้อยไปหน่อยเวลาเขาบดนะครับผม ก็ผมก็มารีวิวนะผมแล้วก็แชร์ไปนะครับผมสำหรับใครที่ไปซื้อนะครับผมก็เลือกดูดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับโครงไก่บดให้เด็กๆนะครับ ก็มีมีส่วนนะครับผม ก็มันก็มันก็จะคุ้มเราอะนะเวลาเราไปซื้อนะ เราก็อยากได้ที่ไอ้ร้านที่มันดีๆเนื้อเยอะๆเนาะ ก็ อี พี นี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็มาแชร์เล็กๆน้อยๆนะครับผมฝากด้วยนะครับผม อี พี นี้นะผมฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับใส่จานดูนะครับผมมาดูกันนะครับ ความเหนียวความหนืดอันนี้อันนี้ที่ผมแนะนำนะครับผมนี่เนื้อเยอะ เนี่ย วางครับ นี่ฮะ เนื้อเยอะนะครับผมปั้นเป็นก้อนได้เลยนะครับเนี่ย นี่นะ มาดูตัวนี้เนี่ย ตัวนี้มันจะเหลวๆนะครับผมเนี่ย จับยังไม่อยู่เลยครับเนี่ยเนี่ย ต้องต้องใช้ฝ่ามืออุ้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ประคองอะ ตอนวางนะครับดูอะนะครับ มันต่างกันมากครับดูมันต่างกันมากจริงๆนะฮะเนี่ย จับอีกทีหนึ่ง นี่ผมต้องประคองดีๆนะไม่ให้มันไหลนะฮะ นี่ครับ ดูครับ เหลวครับ กระดูกเยอะครับผมเนื้อน้อย เนี่ยต่างจากนี้ครับเนี่ย เนื้อเยอะมากครับ เนี่ยครับผมข้อแตกต่างในการ เลือกบาร์ฟนะครับผมให้เด็กๆนะครับผมก็ดูดีๆแล้วกันนะครับเนาะ ก็ อี พี นี้ไม่มีแล้วแล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ